จตุรงค์เลือดขึ้นหน้า ขอบายนิกกี้ หลังจุ๊บใบเฟิร์นโชว์ ขอเป็นแจ็คแฟนฉันจะดีกว่า ได้มีโอกาสเจอตลกรุ่นใหญ่ชื่อดังครับอย่างจตุรงค์ มกจ๊ก หรือจตุรงค์โพธารามครับ ได้ถามถึงผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กับธุรกิจร้านอาหารครัวลุงลง รวมถึงไม่มีงานในวงการเกือบสองเดือนกว่า นอกจากนี้ยังเปิดใจถึงเรื่องของใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวสุดที่รักที่โดนดาราหนุ่มอย่างนิกกี้ ณฉัตร หอมแก้มและโพสต์ลง ไอ จี ผู้สื่อข่าวครับถามว่าร้านครัวลุงลงเปิดหรือยัง จตุรงค์นะครับบอกว่าร้านเปิดมาได้สองอาทิตย์แล้ว ลูกค้าก็เริ่มทยอยมา ปรับสภาพเป็นปกติแต่ก็ไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจัดระบบใหม่ ตั้งโต๊ะห่างๆตามหลัก Social Distancing ที่ผ่านมาคิดถึงลูกค้าไหม จตุรงค์นะครับตอบติดตลกว่าไม่คิดถึงลูกค้าครับ คิดถึงตัวเองว่าสภาพที่นอนกลายเป็นรูปลุงลงอ่ะ นอนจนที่นอนเป็นรูปตัวเราเองสองเดือนครึ่ง รายได้หดหายไปเยอะไหม จตุรงค์นะครับบอกว่าคือไม่ได้เลยสองเดือนครึ่งที่ผ่านมา ช่วงแรกก็รอรับสายคนโทรมา เขาก็งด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  เหลืองานสุดท้ายอยู่งานนึง แล้วได้ตังค์แน่ๆ ซึ่งยืนยันว่าไม่ปิดไม่เลิก สุดท้ายก็เลิกซะอีก เลยไม่มีรายได้อะไร แต่ว่าก็กลับมาได้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้ว ช่วงที่ไม่มีรายได้เลยแอบเครียดไหม จตุรงค์บอกว่าไม่เครียด เพราะว่าเราไม่ได้ติดหนี้ใคร ไม่มีรายได้ แต่ก็ไม่มีรายจ่ายไง แต่ว่าที่ซีเรียสหน่อยก็จะเป็นในส่วนของลูกน้อง เราต้องหุงข้าวทุกวัน มี ห้าสิบ กว่าคนที่ต้องเลี้ยง จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นสองเดือนก็เป็นเงินเยอะ แต่ว่าก็นิดๆหน่อยๆ ช่างมันไม่เป็นอะไร แต่ว่าที่ร้านไม่มีนโยบายเกณฑ์คนออกใช่ไหม คือคนที่ประจำก็มี แล้วที่หายไปซึ่งบางคนเราไม่ได้เรียกกลับมาก็มี เนื่องจากว่าร้านเราไม่ได้เปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดแบบนั่งโต๊ะห่างๆ จากเคยมี แปดสิบ โต๊ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ หกสิบ โต๊ะ เพราะต้องทิ้งระยะห่างสองช่วงตัวเลยนะ แต่ว่ารายได้ก็ไม่ได้ลดลงไปเยอะ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว คือเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนก็เยอะ แต่ว่าเยอะแบบจัดระเบียบนะ ส่วนงานละครก็เริ่มกลับมาถ่ายได้แล้ว คือมีซิทคอม และรายการอีกสองรายการ ขอถามถึงเรื่องของลูกสาวใบเฟิร์น พัสกรหน่อย ที่โดนหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนั้นหอมแก้ม จตุรงค์นะครับบอกว่าแล้วเห็นไหมที่มันพิมพ์คำว่าลุงโอนไว ลุงก็เลยจัดเข้าไปหนึ่งดอกว่ากูไม่ใช่ลุงโอนไว กูลุงตีนไว อย่าให้กูเจอ อันนี้คือโกรธจริงใช่ไหม จตุรงค์นะครับบอกว่าก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่มี face shield เป็นไงอ่ะ กูเอามึงตายแน่ไอ้นิกกี้ แต่อันนี้มันมี face shield ไง ก็เลยไม่โดน แล้วถ้าเจอนิกกี้จะทำยังไง จตุรงค์นะครับบอกว่าถ้าเจอก็จะถามว่ามึงทำเพื่ออะไร ประโยชน์อะไรที่ทำ มึงจะให้ใครดู คนทั่วไปเขาไม่อยากดูหรอก หรือมึงตั้งใจมาให้กูดู คือโผล่มาทาง ไอ จี ไอเฟิร์น และ ไอ จี ไอนิกกี้น่ะทั้งคู่เลย แล้วลุงก็เห็นพอดี ตามธรรมดาไม่เคยเข้าไปพิมพ์ ไปดูได้เลยว่าประวัติลุงไม่เคยเข้าไปพิมพ์ในคอมเมนต์ใครทั้งนั้น อย่างมากก็แค่จ้าค้าขาแค่นั้น แต่อันนี้อดไม่ได้ที่ลุงจะต้องเข้าไปคอมเมนต์ ไอ จี เฟิร์นเลย แล้วนิกกี้มันก็เข้ามาพิมพ์ว่าลุงโอนไว คือชื่อเพลงที่ลุงร้อง แล้วลุงก็บอกว่าไม่ใช่ลุงโอนไว ลุงอะตีนไว อย่าให้กูเจอนะ แล้วนิกกี้มันก็ตอบกลับมาหน้าโมโหมากเลยว่า follow ไอ จี เขาด้วยสิ คิดดูกูจะกระทืบมึง มึงยังจะให้กู follow ไอ จี มึงอีก ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามต่อว่าอันนี้โมโหจริงใช่ไหม จตุรงค์นะครับบอกว่าโมโหจริงสิ ก็มันจูบลูกเราอะ ได้ยกหูไปถามใบเฟิร์นบ้างไหม คือเรายังไม่ได้เจอเฟิร์นเลย เดี๋ยวกลับไปก็ต้องถามกันหน่อย ว่าทำไมลูกไปปล่อยเนื้อปล่อยใจให้มันขนาดนั้น มันไม่ใช่คนดีอะไรนะ คนอย่างมันก็ประมาณพ่อนี่แหละ จตุรงค์หัวเราะขึ้นมาครับ แล้วถ้าเกิดเขาจะจีบกันรักกันจริงจะได้ไหม ถ้าไอ้เฟิร์นน่ะเลือกไอ้นิกกี้ไม่เอาครับ เอาไอ้แจ็คแฟนฉันครับ นิกกี้มันหน้าตาดี พูดเร็ว พูดติดอ่าง พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ลูกตามมันไม่ทันหรอกลูก แต่ไอ้แจ็คแฟนฉันน่ะ มันโง่ ลูกคุมมันได้ เคยคุยแบบนี้กับเฟิร์นจริงๆ แต่เฟิร์นก็ตอบกลับมาอีกว่า มันสกปรกนะพ่อ พ่อไม่ใช่เป็นคนเอามันนี่ มันสกปรกนะ ที่คอมันมีขุยอะทุกวัน ผู้สื่อข่าวครับเลยถามต่อว่าแต่มีครั้งหนึ่งที่นิกกี้เคยประกาศว่าอยากจีบใบเฟิร์น โอ้ยไม่เอาครับ ไม่เอานิกกี้เลย เพราะพูดไม่รู้เรื่องเลย แล้วมันก็คาราคาซังอยู่ แฟนมันกลับมาหรือเลิกกันหรือยังไง เราก็ไม่รู้เรื่อง คือเราก็ติดตามข่าวมันอยู่ จตุรงค์นั้นครับหัวเราะขึ้นมา แล้วนิกกี้มันก็คาราคาซังอยู่ แล้วเฟิร์นก็เพิ่งเจอเรื่องผู้ชายมาบาดๆเกิดสมมติว่านิกกี้ไปต่ออีกคน แฟนนิกกี้โผล่ขึ้นมา เอาแบบรูปแบบเดิมเลย คนก็จะตาหน้าว่าอ้าว อีนี่มึงไปโดนอีกแล้ว มึงยังไม่จำอีกเหรอ ฉะนั้นไอ้แจ็คแฟนฉันดีกว่าเยอะ กลัวลูกสาวจะหลงคารมไหม เพราะว่านิกกี้เป็นคนตลก คือเฟิร์นเขาเป็นคนตลกคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวลูกออกมามันก็จะตลกกันใหญ่ จริงๆอยากให้ลูกมีแฟนไหม ใครก็ได้แล้วแต่ลูก ไม่ห้ามไม่อะไรแล้ว ไม่ต้องการคนรวยแล้ว เพราะว่าถ้าต้องการคนรวย เดี๋ยวคนก็จะด่าลุงว่าดูถูกคนจน ฉะนั้นใครก็ได้ช่างมึง อนุญาตแล้ว แล้วก็อยากให้เขามีผัวด้วย เพราะว่าอยากมีหลานแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องช่วยสแกนก่อนใช่ไหม จตุรงค์นะครับบอกว่าสแกนไม่ได้แล้ว บางทีอะขนาดมันจูบกับนิกกี้ เรายังไปนั่งสแกนตรงไหนล่ะ จตุรงค์นะครับหัวเราะขึ้นมา พร้อมบอกต่อว่าอายุเยอะแล้ว เฟิร์นอะสามสิบแล้ว ลุงลงอนุญาตไปตั้งนานแล้ว ล่าสุดก็เห็นมีข่าวว่าเจโม่แฟนเก่าเข้ามาคอมเมนต์ใบเฟิร์นใน ไอ จี คนมองว่าเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีว่าจะกลับมาคุยกันอีกหรือเปล่า จตุรงค์นะครับเอ่ยขึ้นมาว่าชื่อเจโม่เหรอ ผู้สื่อข่าวครับเลยถามต่อว่าไม่รู้ชื่อเขาจริงๆหรือเปล่า จตุรงค์นะครับบอกว่าไม่ต้องการรู้ไม่รู้จัก แต่อย่าดีกว่า ถ้าเกิดมันกลับมานะ เฟิร์นก็จะกลายเป็นคนที่ออกจากโง่ๆนิดนึงนะ อ้าว เห็นบอกว่าปล่อยให้เฟิร์นมีแฟนได้แล้ว ใครก็ได้ไง จตุรงค์นะครับบอกว่าใครก็ได้แต่ไม่ใช่คนเก่าแจ็คนิกกี้อะไรก็ว่าไป สรุปว่านิกกี้ได้แล้วใช่ไหม จตุรงค์นะครับบอกว่าถ้าเจโมนิกกี้ได้ครับจตุรงค์ยิ้มครับพร้อมบอกต่อว่าถ้าเปรียบกับเจโมกูเอานิกกี้ครับ ตอนนี้เรียกว่าไม่ห่วงลูกสาวแล้วปล่อยเต็มที่ คือขอใช้คำว่าอนุญาตดีกว่าไม่ได้ปล่อยเต็มที่หรอกเราต้องดูสิ คือเกิดว่ามันไปได้ใครเหมือนคนเดิม มันก็ไม่ใช่ดีใช่ไหมมันก็ไม่ควร เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของชีวิตถึงอนาคตเลยนะถึงแก่เลยนะ ทางคุณแม่เขาว่ายังไงบ้าง จตุรงค์นะครับตอบติดตลกว่าคือทางแม่เขาน่ะน้ำลายยืดไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ไอ้เฟิร์นน่ะมีอะไรก็ปรึกษาแม่มากกว่าเพราะเขานอนคุยกันกับแม่ตลอดทุกเรื่อง พอไปถามบางเรื่องแม่มันก็ไม่พูดกับเรา เรื่องเจโม่เนี่ยลุงไม่รู้เรื่องเลยมารู้ตอนที่เป็นข่าวนะจะบอกให้นี่พูดจริงๆเลยเลยไปถามว่าแล้วมันเป็นแฟนกันเหรอเป็นกันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วแฟนเก่าเขายังไง ที่เห็นในไอจีอะ ตอนนั้นเราก็คิดว่าเฟิร์นคงไม่รู้มั้งซึ่งก็คือเฟิร์นก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยยิงคำถามครับว่าแล้วถ้าเกิดเขาแค่กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันล่ะ จตุรงค์นะครับบอกว่าเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนทำไมเป็นเพื่อนเดี๋ยวก็มองตากันเดี๋ยวก็อะไรอีกไม่เอาดีกว่าเอาใหม่ไปเลยดีกว่ามีเพียบเลยอ่ะผู้ชาย จตุรงค์โพธารามกล่าวเปิดใจครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ